เรามาตามข่าวสารของแฮร์รี่เคนกันหน่อยนะครับมีรายงานล่าสุดบอกว่าเรอัลมาดริดตอนนี้ครับสนใจล่าตัวแฮร์รี่เคนขนาดแท้เลยครับจะเอาไปสืบทอดเบอร์เก้าแทนที่ของคาริมเบนเซม่าที่จะอำลาทีมหลังจบฤดูกาลนี้ไปนะครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจาก The Times นะครับบอกเลยว่าเรอัลมาดริดตอนนี้จะร่วมวงล่าตัวแฮร์รี่เคนศูนย์หน้าเบอร์หนึ่งของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับจะเอาไปแทนที่คาริมเบนเซม่านะครับที่กำลังจะประกาศอำลาสโมสรหลังจบฤดูกาลนี้บอกเลยว่าแฮร์รี่เคนกองหน้ากัปตันทีมชาติอังกฤษคนนี้ถูกมองว่าเป็นศูนย์หน้าหมายเลขเก้าระดับพรีเมียมเลยที่เหมาะสมกับการมาทดแทนของเบนเซม่าที่ครอบครองบทบาทหัวหอกตัวเป้าของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดมายาวนานถึงสิบสี่ปี เบนเซม่าในวัยสามสิบห้าปีครับตัดสินใจที่จะลาเรอัลมาดริดแล้วหลังหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้โดยจะมีการแถลงข่าวยืนยันอย่างเป็นทางการในวันศุกร์นะท่ามกลางความสนใจจาก อัลเอติฮัดครับสโมสรจากซาอุดิอาระเบียที่เหมือนว่าพร้อมเสนอค่าจ้างก้อนโตนะครับให้กับเบนเซม่าด้วยเหตุผลนี้เลยทำให้เรอัลมาดริดครับจะพุ่งเป้าไปหาแฮร์รี่เคนที่มีโอกาสอำลาสเปอร์ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้สูงมากเนื่องจากด้วยสัญญาที่จะหมดแล้วในปี สองพันยี่สิบสี่ แม้มีการคาดการณ์ว่าแฮร์รี่เคนปรารถนาที่อยากจะเล่นในพรีเมียร์ลีกต่อไปครับแล้วก็แมนยูเนี่ยจะเป็นสโมสรเดียวที่สามารถตอบโจทย์ความต้องการของแฮร์รี่เคนได้ครับแต่สเปอร์เนี่ยมีความต้องการอยากจะขายแฮร์รี่เคนออกไปต่างแดนมากกว่าซะอย่างนั้นนะโอ้โหแต่ราคาสูงจัดเลยในต่างแดนนะครับต้องมาตามว่าเรอัลมาดริดจะเอาจริงจังมากน้อยขนาดไหนสำหรับแฮร์รี่เคนครับผมว่าสามารถทดแทนได้จริงๆนะถ้าหากว่าเบนเซม่าออกจากมาดริดไปครับนี่เลยครับแฮร์รี่เคนเนี่ยเบอร์เก้าขนาดแท้เลยนะครับหน้าเป้าแบบจ๋าๆเลยครับต้องเอาคนนี้จริงๆนะทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้สำหรับตำแหน่งของแฮร์รี่เคนถ้าไปเรอัลมาดริดจริงๆ